หมูกรอบกึ่งสำเร็จรูป โดย ChefLuck นะครับนี่จะมาทำให้ดูครับว่า ได้มาแล้วทำยังไงถึงจะกรอบอร่อยนี่ อะไรมาแล้วฉีกนี่เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นมานะครับนี่แพ็คสุญญากาศอย่างดี ทำเอง เลย เราจะทอดให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับว่ามันจะ กรอบฟูไหมมาแล้วนะครับอบมา สองสาม ชั่วโมงครับ slow cook ก็จะนุ่มๆหน่อย test test
ก็ยังไม่ซักหรอกคุณ
อืม โอ้ เข้าตา ความอร่อย โอ้มันน้ำมันกระเด็นไปถึงหลังคาบ้าน มันระเบิดนะครับ นี่เบื้องต้นเบื้องต้นไปง่ายๆครับไม่มีอะไรเอาไปทอดแล้วก็กินได้เลย รสชาติมันจะจืดๆหน่อยนะเพราะว่าตั้งไว้ไม่ได้แบบหมักให้มีรสชาตินะครับสำหรับไปผัดกะเพราผัดพริกแกง ผัดคะน้า เฮ้ย ฟูไหมฟูอยู่แล้ว ระเบิดด้วย เขาเรียกว่าแคบหมูหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นหมูนี่ได้แล้ว ตั้งไว้ฮึช เคาะให้ดู
กองกอง เออยังไม่ได้
เทสกันครับมาทอดแล้ว กรอบมั่งฟูมั่งแฟบมั่ง กรอบไหม น่าจะกรอบนะ ชิมก่อน เฮ้ย กรอบไหม ยอดนี่มันหมูกรอบหรือแคบหมู อร่อยจริงๆแค่ตายเถอะให้นิดน้อยแล้วกัน
เอาประกัน
อร่อยอ่ะยังไม่ทันเข้าปากเลยบอกอร่อยทดสอบครับ เอาบวยบวยบวยเดี๋ยวมาแล้วเอา พี่ทำหน้าปากทำหน้าว้าวหน่อย เอาแม่อะไรนะ